แข้งเทพต่อสัญญาวิลเลน โมตาอยู่ล่าตะข่ายต่ออีก1ฤดูกาล ตอบแทนผลงาน แข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดประกาศต่อสัญญาศูนย์หน้าชาวบราซิลอย่างวิลเลน โมตาเพิ่มอีก1ปีเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่แข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดสร้างประวัติศาสตร์สโมสรโดยการไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มได้เป็นครั้งแรกในศึก AFC Champions League 2023-2024 ทำให้ล่าสุดทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ทำการต่อสัญญาวิลเลน โมตาเพิ่มอีก1ปีทำให้ดาวเตะวัย 31 ปีจะได้ค้าแข้งในถิ่นทรูสเตเดียมอย่างน้อยไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาล สำหรับวิลเลน โมตาย้ายมาร่วมทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก่อนเริ่มต้นฤดูกาล 2022-2023 ลงสนามให้กับทีมไปทั้งหมด 21 นัดทำได้ 18 ประตูรวมทุกรายการ และทำสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสร หลังจากย้ายมาร่วมทัพแข้งเทพในฤดูกาลแรก โดยวิลเลน โมตาได้เผยถึงการต่อสัญญาครั้งนี้ว่า ผมดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้ต่อไป ผมมีความสุขมากกับที่นี่ฤดูกาลที่ผ่านมาแม้เราจะไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ในเกมฟุตบอลถ้วยนัดสุดท้าย แต่โดยรวมก็ถือว่าน่าพอใจ เพราะเราสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม AFC Champions League ได้เป็นครั้งแรก และทำให้ทุกคนในสโมสรกระหายที่จะมองหาความสำเร็จเข้าสู่สโมสรให้ได้ ผมอยากขอบคุณสโมสรที่มอบความไว้วางใจให้ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ชทุกคนที่ช่วยผลักดันให้ผมพัฒนาต่อไป และผมหวังว่าจะมีส่วนช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จได้ในฤดูกาลหน้า แข้งไทยสุดฟีเวอร์ บาหลี ยูไนเต็ดเปิดตัวเอเลียส ดอเลาะแนวรับทีมชาติไทย สโมสรบาหลี ยูไนเต็ด ทีมชั้นนำในลีกอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีก ลีกสูงสุดของอินโดนีเซีย ทำการเปิดตัวเอเลียส ดอเลาะ ปราการหลังทีมชาติไทย เจ้าของส่วนสูง 2 เมตร มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยแฟนบอลแห่ต้อนรับเอเลียส ดอเลาะแนวรับทีมชาติไทยเป็นจำนวนมาก โดยหลังจากเปิดตัวแล้ว เขาจะออกเดินทางไปสมทบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่จะมีคิวดวลแข่งกับทีมชาติไต้หวัน และทีมชาติฮ่องกงทันที